สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อกับยายแอ๋วหัวเถิกอยู่ข้างทะเลอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วตั้งใจว่าสิมาเก็บ สิมาตัดเอาหญ้าทะเลไปกินจ้า ไปไว้ถ้ากิน ใกล้สิได้เมือบ้านแล้ว มื้อนี้มีเวลาหน่อยหนึ่งก็เลยมาฟ้าวฟ้าวมาตัดไปเก็บไว้จ้า อันหญ้าทะเลที่ยายแอ๋วบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นภาษาไทยว่าจั่งใดนั่นล่ะจ้า ที่เก็บลงคลิปไปได้ 4-5 มื้อแล้วมั้ง แล้วมีพี่น้องคนหนึ่งเพิ่นแนะนำยายแอ๋วมาว่า เห็นเพิ่นเอิ้นว่าผักกะแยงฝรั่งหรือว่าผักกะแยงทะเลล่ะจ้า นั่นล่ะจ้า ยายแอ๋วก็สิมาตัดเพิ่น มาจ้า มาตัดนำยายแอ๋วเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็มาหาตัดเอาอยู่หม่องเก่านี่ล่ะจ้า เพราะว่าอยู่หม่องนี้เพิ่นเบิ่งสะอาดสะอ้านดี ยายแอ๋วย่างกายอยู่หม่องหนึ่งเพิ่นงามงาม ยาวยาว แต่ว่ามันบ่เป็นตาเก็บหม่องหั้น มันทรงสิบ่สะอาด คือจั่งน้ำไหลลงมาจากถนนลงมาแบบนั้นล่ะจ้า ก็เลยบ่เอาเพิ่น บ่เก็บเพิ่น ก็เลยมาหม่องนี้ ไปจ้า ไปเก็บนำกันเลยจ้า เตรียมเอากะต่าหน่วยบักใหญ่มาใส่เด้อจ้า มื้อนี้กะว่าสิเก็บเอาหลายๆ มักแม่จ้า เพราะว่าบ้านข่อยบ่ได้อยู่ใกล้ทะเล มันบ่มี ข่อยสิเก็บไปตุนไว้ บ่เคยพ้อจักเทื่อ บัดได้กินแล้วแซ่บ เตรียมฮอดตะไคร้มามื้อนี้ อันกินสดก็แซ่บ กินลวกกินแกงใส่เห็ดก็แซ่บจ้ะ มักขนาดเลยบัดนี้ยายแอ๋ว นี่จ้ะ หอมหอมพี่น้อง หอมคือบักแตงจ้ะ เก็บไปข่อยก็สิไปล้างซะก่อน ล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นในรถบ้านจ้ะ เอาเมือบ้านไปกินโดนๆ พ่อเฒ่าข่อยลาวบ่มัก บ่มักก็ซ่างลาวแหล้ว ข่อยมักแหม <laughs> จ้ะ กันไปเลาะมา มีเวลาแวะมาเก็บจ้ะพี่น้อง อีก 2-3 มื้อก็สิได้เมือบ้านแล้ว ย้านบ่มีเวลามาเก็บนั่นนะ ไคอยู่มื้อนี้ข้อยเตรียมตะไคร้น้อยมานำ มื้อแรกมาพ้อมื้อแรกข้อยบ่ฮู้จักว่าสิพ้อเพิ่น ข้อยบ่ฮู้เนาะ ข้อยบ่ได้เตรียมมา เด็ดก็เด็ดยาก อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะเนี่ย บ่ฮู้ว่ามันต้นอิหยังบุเนี่ย เกิดปนกันอยู่นี่ ถ้าบัดไปล้างจั่งค่อยสิไปเรียกออกจ้ะ ตอนนี้ตัด ฟ้าวตัดเอาเลย เป็นเดิ่นเป็นเดิ่นเนี่ย ตัดชับชับชับเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เอา ว่าสิตัดไวๆ ก็บ่ไวได้ มันมีต้นอันนั้นนำ ต้นอิหยังบุ บ่ฮู้ชื่อ ขอหมดซะเดิ่นเนี่ย ต้นยาวดีจ้ะพุ้นน่ะ จั่งค่อยสิไปเก็บหญ้าออกเด้อจ้ะพี่น้อง ฮอดบ้านก่อน ฮอดแคมป์ก่อนบ้านว่าซั่น โอ้ย นี่ หลงตัดไปนำ 4 โมงแลงนี่นะจ้ะ 4 โมงกว่าๆ ชบชบดีขนาดบัดนี้ หลายอีหลีจ้า เต็มเดิ่นอยู่ แต่ว่าอึดแต่บ่มี โอ้ บ่แม่น บ่มีแต่ผักคะน้ากับผักขมทะเลล่ะจ้ะ ทางนี้บ่มีเลย ไปเลาะหาหลายหม่องแล้วบ่พ้อเลยจ้า พ้อแต่ผักบุ้งฝรั่ง กระเจียวฝรั่ง แล้วก็ผักกะแยงฝรั่งนี่ล่ะจ้า <laughs> วันหนึ่งหั่นข่อยย่างมาข่อยพ้อหอมนะพี่น้อง ข่อยพ้อหอมป่า ข่อยบ่ฮู้ว่าสิเก็บบ่บุนี่ ต้นน้อยๆหนึ่ง แล้วก็อยู่ใกล้ขี้หมา ใกล้ขี้งัวนำ ขี้ม้านำ จั่งค่อยไปเรียกหญ้าออกเอา เอาหลายอีหลีเด้พี่น้อง ข่อยมักอีหลีจ้ะนี่ แซ่บแหม ข่อยแซ่บกว่าผักคะน้าทะเลอีก เว้าอีหลี สำหรับข่อยเด้นี่ สำหรับยายแอ๋วนี่ แซ่บกว่าคะน้าทะเลเด้อจ้ะ หลายๆ ต้นอันนี้เนี่ย บ่ฮู้ว่าต้นหยัง จั่งค่อยสิไปเรียกเบิ่งดีๆ ยามกินจ้ะ ยายแอ๋วคิดว่าสิตัดเอาหมดเดิ่นนี่พี่น้อง มีหลายอยู่ บ่ต้องย้านเด้อค่ะ เต็มชายหาด เต็มริมทะเลอยู่ บ่สูญพันธุ์ บ่กล้าดับเหยี่ยวดอกพี่น้อง มันหลายอีหลี ขึ้นฮอดภัตตาคารแหม แต่ว่าอั่นฝรั่งเพิ่นเฮ็ดใส่แนวกิน กินอาหารกิน เพิ่นบ่กินคือข่อยดอกพี่น้อง เพิ่นสิเอาแค่ประดับซื่อๆ เป็น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ประดับจานติ โอ้ ฮากขึ้นมานำ แต่งจานอิหยังซื่อๆ แล้วก็ใส่น้อยๆ เออ มันบ่พอสิแซ่บแล้ว ส่ำนั้นน่ะ <laughs> ลาวใส่ ลาวใส่แล้วข่อย <laughs> กินกับแจ่วกับปลาแดกบองข่อย โอ้ ข่อยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย หอมพร้อม ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า หากบ่ได้ยินเสียงยายแอ๋วดีๆ อดพากย์บ่ได้แหม สมชื่อยายแอ๋วหัวเถิกเว้าหลายนี่ล่ะ เสียงน้ำทะเล เสียงคลื่นทะเลนี่ล่ะโลดอะ เต็มกะต่าแล้ว เบิ่งสาหร่าย ลางเทื่อก็ลืมคำเว้าพี่น้อง หลงเว้าแต่คำเก่า มักเว้าหลายอะ <laughs> ยายแอ๋ว ยายแอ๋วมักเว้า ได้ฉายาเว้ามาก <laughs> เอ้า ตัดเอาโลด มื้อนี้บ่ได้ล้างเด้เนี่ย ข่อย มัน 4 โมงแลงแล้ว ฟ้าวตัดไป แล้วก็มื้ออื่นพู้นละจั่งสิได้ล้าง เพราะว่าสิออกไปกินนั่นข้างนอกมื้อเนี่ย วันเกิดพ่อเฒ่าข่อย แล้วข่อยว่าข่อยสิพาลาวไปเลี้ยงอาหารข้างนอกแหมพี่น้อง เลยสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังกินอยู่แคมป์นะ แล้วก็สิบ่ได้มีเวลาล้าง เพราะว่าข่อยสิได้ฟ้าวอาบน้ำอาบท่าบัดกลับไปแคมป์นั่นจ้ะ แนวข่อยก็บ่เคยเบิ่งคลิปไทบ้านเฮาเพิ่นเก็บเนาะจ้า ข่อยเลยบ่ฮู้ว่ามีคนไทบ้านเฮาเพิ่นเก็บผักอันนี้ ก็เลยเอิ้นบ่เป็น ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง ที่แนะนำที่บอกยายแอ๋วมาว่าเพิ่นพากันเอิ้นว่าจั่งใด ยายแอ๋วก็เลยสิได้เอิ้นนำเพิ่นจ้า เพิ่นพาเอิ้นผักกะแยงฝรั่ง กะแยงทะเล ยายแอ๋วก็สิได้เอิ้นนำเด้อจ้า บ้านยายแอ๋วบ่มีเด้ อยู่ชัยภูมิบ่เคยมีผักกะแยงเด้อพี่น้อง แต่ว่าแต่ก่อนเด้นี่ แต่ว่าซุมื้อนี้อาจสิมีแล้วก็บ่จักจ้า แต่ก่อนบ่มี บ่ฮู้จักจักเทื่อผักกะยงกะแยง ว่าสิตัดเอาเบิดเดิ่นนี่ก็บ่แม่นเบิดไห้เบิดเสียงดอกเด้อ เว้าซื่อๆ พี่น้อง ข่อยมีความรู้สึกว่าโลภ อยากมาเก็บอีกอยู่เด้เนี่ย ข่อยอยากเอาไปบ้านนำจักสองกะต่าพู้นน่ะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ได้โดนเติบอยู่แหม กินแซ่บแหม บ่แน่เด้อข่อยว่า ถ้าข่อยมีเวลาอีกข่อยอาจสิมาเก็บอีก พวกข่อยสิเมือบ้านวันศุกร์ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันอังคาร ถ้ามีเวลาลอยมาเก็บอีก อันกระเจียวฝรั่งคือกันพี่น้อง มีแต่งามๆ อ่อนๆ อยู่ทางบ้านข่อยบ่มีงามๆ เด้อ มีตั้งแต่อันแคะๆ แก่นๆ อุ้ย งามหลาย แซ่บหลายต่างหาก ข่อยสะออนหลาย อันผักบุ้งฝรั่งบ้านยายแอ๋วก็บ่มีพี่น้อง บ่เคยเห็น เออ เคยเห็นอยู่ บ่แม่น บ่ได้เคยเห็นอยู่แถวบ้านนี่หว่า เคยเห็นอยู่อีกหม่องหนึ่งไปแคมป์ แต่ว่าต้นน้อยๆ จ่อยๆ บ่เคยเห็นงามๆ อวบๆ คืออยู่ทางนี้เลย ก็เลยได้มีโอกาสซิมนำเพิ่นจ้า โอ๊ย หญ้านี่ก็ได้ค่ะ บัดยายแอ๋วเมือฮอดบ้านแล้ว จักสิได้มีคลิปหยังบ่บุพี่น้อง เห็ดบ่ทันได้ออก ยายแอ๋วก็สิบ่ได้ไปหาเก็บเห็ด เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนำอีกละ ไคแน่มาทางนี้ก็มีผักทะเลให้ได้เก็บนี่ล่ะจ้า ผักชายหาด ผักริมทะเลนี่ ยายแอ๋วกินผักอันนี้บ่แม่นกินธรรมดาเด้อพี่น้อง ลาว <laughs> ม้วนใส่จะบ่ผัวได้ตีตาเบิ่ง ผัวข้อยอ้าปากค้าง <laughs> ลาวเห็นข้อยนั่งกินอยู่ในรถบ้าน <laughs> มันแซ่บแหม ดีแต่ว่าสิบ่เว้าหลาย <laughs> เว้าหลายคือเก่า พ่องข้อยคลานทับเด้อเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่ตายดอกจ้า บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิดับเหี่ยวสิตาย เอ้า เหี่ยแหน่ก็ซ่างเถาะ หลายอยู่ <laughs> หลายอยู่ดอก เอาหญ้าก็ได้เนาะ ใกล้สิพอแล้วล่ะจ้า กำลังเต็มกะต่าแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้มาเก็บอีกบ่ เอาหลายๆ ไปก่อน หาเทื่อบ่ได้มีเวลามาเก็บอีก ตื่มอีกจักหน่อยก่อนจ้า บ่อยากดึง บ่อยากหลกเพิ่น ย้านดับแนว แต่ว่าบ่ดับหรอกจ้า หลายโพดหลายว่า ย่างไปไสก็พ้อ พอดอกพี่น้อง ก็พอแล้วล่ะจ้าบัดนี้ ยายแอ๋วตัดพอแล้วจ้าพี่น้อง ได้เต็มกะต่าแล้ว บาดทีนี้ก็สิได้จบคลิป สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกแล้วเด้อจ้า คลิปหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ บ่หลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า